สมเด็จพระพันปีศรีประเทศ บุญปกเกตเหนือเกล้าชาวสยาม เคียงพระบาทนวมินทร์ทุกเขตคาม เทิดพระนามทั่วแคว้นแผ่นดินไทย ศิลปาชีพนานาอารยศิลป์ ทั่วแผ่นดินผ่องผุดพิสุทธิ์ใส ขอพระสยามเทวาธิราชอำนวยชัย สถิตเป็นมิ่งขวัญไทยทรงพระเจริญ ได้เกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้ดูแลเพจคนรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีพร้อมด้วยสมาชิก